สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมต้นข่อยนะครับ เป็นข่อยของเพื่อนผมนะครับ เป็นข่อยสวนป่าที่ไม่ได้จัดทรงนะครับ แบบทำมาเป็นพุ่มเฉยๆนะครับ ผมก็เลยบอกว่า เอามาจัดทรงซะหน่อยนะครับ เลือกกิ่ง กิ่งไหนที่ ทิ่มเข้าไปก็ ตัดออกนะครับ ทิ่มเข้าไปแบบ ทิ่มเข้าไปในต้นแบบนี้นะครับ ทิ่มเข้าไป หากิ่งตัวอย่างก่อนนะครับ นี่แบบนี้นะครับ กิ่งทิ่มเข้าไปหาลำต้นข้างในก็ตัดออกนะครับ เพราะ สวนป่า ต้องเป็นกิ่งที่ กระจายออกนะครับ แบบ กิ่งต่างๆไม่แทงเข้าไปหาต้นข้างในนะครับ ตามธรรมชาติแล้วกิ่งไม้ต้องเอ็นออกรับหาแสงนะครับ นี่ก็เป็นข่อยที่ ไม่ได้จัดทรงมา 2-3 ปีนะครับ แบบปล่อยเป็นพุ่มไว้เลย ฮะ ตัดออกเอาออกได้บ่ไปตัดนี่ ช่องนั้นก็รายละเอียดไป คีมเก็บได้นะที่ นี่นะครับ ผมจะบอกประวัติข่อยต้นนี้ฟังนะครับข่อยต้นนี้ขุดมาแบบ ไม่ได้ตุ้มดินนะครับ ข่อยต้นนี้ ไม่ได้ตุ้มดิน ขุดมาจากนาครับสองต้นไม่ใช่สองต้น สองต้นนะครับ เป็น กลุ่มป่า <laughs> กลุ่มกอบอก สวนป่า <laughs> ทรงใหม่ไม่ใช่ครับ สวนป่านะครับนี่ ก็รากไว้เยอะนะครับเนี่ย เปลี่ยนดินบ้างนะ <laughs> เอาดิน ดินเริ่มหมดสภาพแล้วนะครับ ดินก็ใช้ดินตามนาตามทุ่งใช่ไหมครับเนี่ย นี่นะครับ ดินธรรมดาก็ปลูกบอนไซสวยเลยนะครับ มี กี่ต้นเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ต้นเลขคี่พอดีนะครับนี่ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ สวนป่าส่วนใหญ่ถ้าสวยต้องจัดเป็นคี่นะครับ นี่ก็ข่อยนะครับวันนี้มาแต่งกิ่งแต่งอะไรออกนะครับ ไว้เลือกรายละเอียดเสร็จ ต้นเสร็จจะกลับมาถ่ายดูนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีตัดกิ่งนี้เอาไปบ้างนะครับ มัน ใกล้กันเกินไป หรือบ้านผมเรียกแง่แง่กัน ใกล้กันนะครับก็เลยตัดกิ่งนี้ออก ส่วนกิ่งด้านข้างนี้หักนะครับ ทำไปหักนะครับ ปกติถ้าจะตัดว่าจะตัดกิ่งนี้ และนี่แหละครับเพราะมันบังกัน แต่ตัวนี้หักก็เลยเอากิ่งนี้ไว้ ก็จะใช้ดัด ก็จะดัดก็จะอะไรครับมันขอโทษทีนะครับ มันมีเสียงรบกวนนะครับ เพราะอยู่ข้างถนนครับ เด็กๆก็เพิ่งจะเลิกจากโรงเรียนนะครับ นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับ ก็เป็นต้นข่อย <laughs> ข่อยข่อยมาหมาสัตว์ เด็กทุกวันนี้พูดจาไม่ไพเราะเหลือเกินนะครับ ก็เลือกกิ่งนะครับ ตอนนี้ไม้อาจจะดูโล้นๆหรือ แบบไม่พุ่มไม่เต็มนะครับ แต่อนาคตก็จะเต็มนะครับ เลี้ยงมา คัดออกบ้างนะครับ เพราะไม่ได้คัดเลย นี่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ทำไมต้นนี้เป็นยังไงจะอัปเดตบ้างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ